ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Jing Liu ตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งที่เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ skill ของ Jing Liu แบบคร่าวๆกันนะครับ Jing Liu เนี่ยจะมีทั้งหมด สองร่างนะครับไอจะขอเรียกว่าร่างเปิดตาและร่างปิดตานะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ในร่างของปิดตาเนี่ยจะเป็นร่างเริ่มต้นนะครับร่างเริ่มต้นนี้เนี่ยจะมี damage skill ที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับ และก็จะทำ damage เป็นเป้าเดี่ยวด้วยนะครับ ไม่ว่าตัวของ Jing Liu จะใช้ skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตายในร่างนี้ จะได้รับ stack นะครับที่จะทำให้ Jing Liu กลายเป็นอีกร่างหนึ่งนั่นก็คือร่างเปิดตานั่นเอง ร่างเปิดตาครับผมเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเปิดตานะครับ ตัวของ Jing Liu เนี่ยมันจะให้ critical rate กับตนเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเลย ในกรณีที่คุณอัพ skill ตันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Jing Liu เนี่ยจะเป็นตัวที่ build status พวกอัตรา cri ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวของ Jing Liu เนี่ยจะมี Attack ที่สูงครับ เพราะว่า Jing Liu เนี่ยสามารถดูด เอส พี ของฝั่งเราไปเป็น Attack ได้นะครับอ่าเอฟเฟกต์นี้จะใช้ในเฉพาะร่างเปิดตาเท่านั้นนะครับ ร่างเปิดตาเนี่ยมันจะอยู่ได้เต็มที่ครับในกรณี อี ศูนย์ นะก็คือ สาม turn นะครับ แต่จริงๆแล้วมันคิดอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ถึง turn Jing Liu อีกครั้งหนึ่งในร่างของเปิดตานะครับ และทำการโจมตีไปแล้วนะครับ จะลด stat ที่ที่เก็บมาทั้งหมดอะลงหนึ่ง stat นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ stat มันกลายเป็นศูนย์นะครับผมมันจะกลับมาเป็นในร่างปิดตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถแก้ได้โดยการที่คุณกด ulti นะครับผม เพราะว่าถ้าคุณกด ulti เนี่ย ultimate ของ Jing Liu เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม stat นะครับทำให้อยู่ในร่างเปิดตาได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย moveset ที่ perfect ของ Jing Liu เลยก็คือการที่ Jing Liu ใช้ skill ต่อสู้ สอง ครั้ง แล้วกลายเป็นร่างเปิดตานะครับ แล้วกด ultimate อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเพิ่ม stack นะครับจาก สอง กลายเป็น สาม stack นะครับผมก็สามารถทำให้ Jing Liu เนี่ยอยู่ได้ทั้งหมด สาม turn แล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าคุณจะ set up ทำให้ Jing Liu regen พลังงานตัวเองทัน ก็สามารถทำให้ Jing Liu เปิดตาได้นานเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูการบิวกันของ Jing Liu นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ Light Cone ครับ Light Cone เนี่ย ถ้าแรงที่สุดยังไงก็คือประจำตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม Critical Damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage ขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่ Jing Liu เนี่ยดูเลือดของทีมเราแล้วเนี่ยอ่ามันจะมีการเพิ่ม damage ขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มีการเพิกเฉย def ต่อเป้าหมายด้วยนะครับ ยังไงซะประจำตัวแรงสุดครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถใส่ Herta Shop ได้นะครับ อันนี้อันเดียวนะครับ สามารถจบ content end game ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีงบเปิดประจำตัวนะครับ คุณสามารถถือ Herta Shop ได้ แต่ว่าแอดเข้าใจนะ ว่าหลายคน Herta Shop ทำลายล้างอ่ะมันใส่กันหลายตัวจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณผมใส่ตัวอื่นอยู่ ต้องเปิดประจำตัวครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวไม่มี Light Cone ใส่นะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าจะเป็น Light Cone สี่ดาวนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ แต่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับอาจจะทำให้ Attack เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากที่กำจัดศัตรูเป้าหมายแล้วเนี่ยจะได้อัตรา cri เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนส่วนอันอื่นเนี่ยเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นจะต้องใช้ Light Cone สี่ดาวจริง แต่ส่วนตัวไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Light Cone สี่ดาวเนี่ยไปใส่ Herta Shop เลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ relic นะครับ relic เนี่ยเซตที่ดีที่สุดคือเซตน้ำแข็งนะครับ เซตนี้เนี่ยมันไปได้ทุกที่ครับ เพราะเอฟเฟกต์ของมันง่ายมากครับผม ใส่ สอง ชิ้นครับ เพิ่ม damage น้ำแข็ง ใส่ สี่ ชิ้นครับ เมื่อผู้สวมใส่ใช้ท่าไม้ตายครับ damage critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn Jing Liu กดท่าไม้ตายอยู่แล้วนะครับ ถึง damage หลักจะอยู่ที่ skill ต่อสู้ก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่า Jing Liu ไม่กดท่าไม้ตาย มันเพิ่ม stack ไม่ได้นะครับผม เพราะนั้น Jing Liu ได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วทุกคน เราเซตให้ Jing Liu ใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆได้ด้วยซ้ำแล้วก็เสื้อนะครับใส่ critical damage ไปเลยครับ อย่างที่บอกว่า Jing Liu เนี่ยเปิดตาปุ๊บบวก cri rate ก่อนเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะนั้นเนี่ยเสื้อถือ critical damage ไปได้เลยนะครับรองเท้าเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ speed สำหรับคนที่ไม่มีตัวดึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวดึงอย่างพวกโบเนียหรือว่าสปาร์เคิลสามารถใส่เป็นรองเท้า Attack ได้นะครับสำหรับโบเนียหรือว่าสปาร์เคิล speed สูงนะครับ สามารถใส่เป็นรองเท้า Attack ได้เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ Jing Liu นะครับ แล้วก็แน่นอนครับลูกแก้วเนี่ยจะใส่เป็นโบนัสน้ำแข็ง ตัวของ Jing Liu เนี่ยมันขาดโบนัสค่อนข้างเยอะครับ คุณจะเห็นเลยว่าตัวของ Jing Liu อ่ะมันสามารถเอา attack ได้จากการดูดเลือดเพื่อน critical damage ได้จากเซตน้ำแข็งอ่าถ้าคุณเปิด อี หนึ่ง นะครับ มันก็จะได้ cri damage ขึ้นอีกแล้ว เพราะนั้นพวก cri damage อ่ะมันจะหาค่อนข้างง่ายกว่านะครับ ส่วนสร้อยเนี่ยก็จะใส่เป็น Attack เหมือนกัน และแน่นอนครับโลกจักรวาลประดับเนี่ยเราจะใส่เป็นโลกเจ็ดนะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้กับ skill ต่อสู้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่คุณจะต้องมี cri rate มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่ง cri rate ของตัว Jing Liu เนี่ยมันมีอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วไหนจะติดตัวอีก ห้า ก็กลายเป็น ห้าสิบห้า แล้วทุกคนบวกตรงนี้อีก แปด ครับ ว่าเซตเนี้ยมันให้ cri rate ก่อน แปด เปอร์ครับ เพราะฉะนั้นคุณทำไม่เยอะหรอกครับ มันก็ถึง เจ็ดสิบ เปอร์แล้ว เพราะฉะนั้นเอา status พื้นฐานเลยครับ cri rate เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว นอกนั้น critical damage เกิน สองร้อย ถือว่าพื้นฐานมากแล้วครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ อยสามสิบสี่ ขึ้นไปก็ถือว่าเล่นได้แล้ว ทีนี้ นะครับตัวของ Jing Liu เนี่ยระหว่างอีโดลอนกับ Light Cone อันไหนแรงกว่า อันนี้พูดตรงๆว่าอีโดลอนหนึ่งเนี่ยจะมีความคุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าอีโดลอนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ปล่อยถ้าไม่ตายหรือว่า skill ต่อสู้แบบเสริมพลังหรือก็คือลากเปิดตานะฮะ damage critical ของ Jing Liu เขาจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามอนมันยืนอยู่ตัวเดียวเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่คือความสามารถของ อี หนึ่ง ของ Jing Liu ก็คือมันจะทำให้ Jing Liu ล้มบอสได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับ Light Cone ของ Jing Liu อะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันดีแต่ความคุ้มค่ามันอาจจะน้อยกว่า อี หนึ่ง นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Light Cone ใส่อะมันมันมันควรจะเปิด Light Cone ก่อนที่จะเป็น อี หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปแล้วคือให้พอๆกันเลยนะครับสำหรับ Light Cone หรือว่าตัวของ อี หนึ่ง ก็ตามนะครับอยู่ที่ว่าคุณขาดอะไรแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณสามารถเอาเฮอร์ต้าช็อปมาใส่ให้กับ Jing Liu ได้อันนั้นคุณเปิด อี หนึ่ง ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเฮอร์ต้าช็อปมีคนใช้อยู่อะพี่ไปเปิดประจำตัวนะครับเดี๋ยวไม่มีของใส่จริงๆนะ Jing Liu เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตัว damage ธาตุน้ำแข็งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีตัว damage ใน ไอ ดี ของคุณ Jing Liu เป็นอีกหนึ่งตัวที่แอดเชียร์เปิดจริงๆนะครับดูจาก footage ที่แอดขึ้นให้ได้ตอนนี้นะครับนี่คือบอสอเวนตูลิน ใน เอ็ม โอ ซี ชั้น สิบสอง ครับซึ่ง stat ของ Jing Liu แอดมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายถือว่าพื้นฐานด้วยซ้ำนะครับยังสามารถล้มบอสอเวนตูลินได้เลยเพราะนั้นเนี่ยตัวของ Jing Liu อ่ะมันคุ้มค่ามากจริงสามารถล้มบอสห้องล่างได้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าไม่นับอาเคลอนเนี่ยน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับในบรรดาตัว damage แต่ละธาตุนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆถ้าคุณจะเปิด Jing Liu เนี่ยจะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือการที่ตัวของ Jing Liu จะมีช่วง damage เบาและช่วง damage แรงนะครับมันจะไม่เหมือน carry ปกติครับที่จะไม่มีช่วง damage drop เลยนะครับจะมีถ้าเกิดว่าคุณเล่นมาดีๆนะ carry ของเราจะสามารถทำ damage ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Jing Liu เนี่ย damage เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะลดลงมานะครับเพราะว่าคุณ stat ไม่พอในการทำให้ Jing Liu เลี้ยงล่าเปิดตาได้นั่นเองเพราะนั้น Jing Liu จะเล่นยากแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนอกนั้น Jing Liu ไม่ได้เป็นตัวที่เล่นยากเลยแถม ทำของก็ง่ายของก็อยู่แค่เมืองเซียโจเท่านั้นเพราะนั้นเชียร์ปั้นเชียร์เปิดตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัว damage เยอะแล้วอย่างสี่ตัวขึ้นไปแล้วคนละธาตุกันแล้วอันนั้นเนี่ยเชียร์เปิดตัว support ก่อนนะครับอ่าโอเคครับผมก็วันนี้นะผมขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นกำลังใจมากเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับไปเติมมาได้เลยที่ตุนมากับพอยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ ไอ ดี ลองโลราคาถูกๆนะครับฝากตูมตามช็อปของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน